ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ตัวละครชุดว่ายน้ำ อี พี นี้เป็นน้องซัมเมอร์เธอที่บอกว่าจะทำมานานแสนนาน ยังไม่ได้ทำสักที น้องซัมเมอร์เนี่ยจะได้สิทธิพิเศษกว่าคนอื่นนะ เพราะว่าน้องจะเป็นการรวมทุกเวอร์ชั่น การที่น้องมาแต่ละครั้งมันเป็นชุดว่ายน้ำหมดเลย น้องก็จะมีสามเวอร์ชั่นนะ ร่างแรกก็จะเป็นซัมเมอร์ ร่างสองก็จะเป็นโทพาสร่างสามก็จะเป็นไวท์ ทั้งสามร่างที่เข้ามาไม่รอดสักร่าง งามอย่างเดียวบ่ได้เด้อซัมเมอร์ออกบอกเลย เราจะเริ่มที่น้องซัมเมอร์ร่างแรกนะ ถ้าเธอไม่เชื่อว่าน้องสวยแค่ไหนอ่ะ ดูโมเดลเธอ เนี่ย โมเดลน้องดีขนาดนี้ ทำไม skill น้องมันไม่ดีเหมือนโมเดล เดี๋ยวฉันจะพาไปดูโมเดลก่อนนะ พาไปดูทุกร่างเลย อันนี้คือโมเดลร่างโทพาร์ทนะ แล้วเธอดูดิ มันสวยนะ มันสวยมันน่ารักอะ ร่างไว้ที่แจกฟรี โมเดลก็สวยเธอ โมเดลสวยทุกร่าง อีโวตำนาน โมเดลคือดีหมดอะ แต่ติดอย่างเดียว skill แล้วน้องก็ไม่อยากจะพูดเลย โดนแกง skill ตีกัน ตีกัน skill เดียวไม่พอนะ น้องซัมเมอร์เนี่ย ตีกันถึงสอง skill เลย skill ที่หนึ่ง เลือกซื้อตีกับเคลื่อนย้ายเริ่ม turn อันนี้เรารู้ดี ส่วน skill ที่สองคือการเปิดโอลิมปิกและขังกง ใช่เธอ เอ้า เปิดโอลิมปิกขังกงมันก็ดีนี่ แต่เธออย่าลืมนะว่าบางจังหวะเราต้องการความแพงของเมือง เมื่อเราย้ายโอลิมปิกไปแล้ว เมืองที่เขายืนอยู่แล้วโดนขังกงอ่ะ มันจะถูก อ่ะถ้าคูณแปดสิบก็ดีไป แต่ถ้าไม่คูณขึ้นมามันแย่นะ แล้วน้องก็ไม่มีอะไรช่วยเมืองแพงเลย ก็ต้องไปหวังพึ่งจี้เสริม เรามาทบทวนความสามารถกันเธอ คือน้องเข้ามาปุ๊บ แทบจะหายไปเลยก็ว่าได้ skill ที่หนึ่งเมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกซื้อหนึ่งในสามความสามารถนะ มันก็จะมีกันวิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง ป้องกันการขังคุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง สุดท้ายก็จะเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง หรือว่าน้องจะเป็นต้นแบบของเพชรสีแดงโลซูเปอร์ ใช่ใช่ไหม ป้องกันอันตรายเนี่ยจำกัดครั้ง แล้วทั้งสามความสามารถก็จะพ่วงมาด้วยความสามารถโดน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ร่างตำนานเธอ ถ้าร่าง อีโว มันก็จะถูกลดเปอร์เซ็นต์ลงไป และทุกโอกาสการทอยเต๋าก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด สองขั้น ไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายทันที ความสามารถที่ตีกันอยู่ใน skill หนึ่งเลย ส่วน skill ที่สอง เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกสร้างแลนด์มาร์คดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่อง และมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝั่งตรงข้าม ความสามารถดูเหมือนจะดีแต่ตีกันฉ่ำ จี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้กับน้องซัมเมอร์นะ ก็จะมีแปนเธอ บัตรเชิญคาปิบาร่าต้องสาบ ฉันใส่มาเอาเชิญ เอา debuff กุหลาบ แถมขังกงไปด้วยเลย ไหนๆมันก็จะขังขนาดนี้ละ ขังเสริมไปอีก เกาะลอยฟ้าเนรเทศ หมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะ คอร์สของน้องก็จะเป็นหุ่นกระบอก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเธอว่าน้องซัมเมอร์ในชุด costume สุดแสนน่ารักขนาดนี้ จะเป็นยังไง พูดถึงเรื่องโมเดลอะโมเดลน้องมันน่ารักจริง เกมนี้เราก็มาเจอกับชาชาใครมีชาชาจะให้ทำตัวละครชุดว่ายน้ำก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ทักมาได้นะ น้องเป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวถ้าใครทักมา อี พี ต่อไปทำเลย ได้เปิดเป็นคนที่สอง น้องชาชาก็จะมีหมวกแมงกะพรุน ฉลามสุขสันต์
สิบ
เกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์ แล้วก็แปนยมทูต เราจะปิดเกมชาชาได้ยังไง น้องไม่มี skill ป้องกันขโมย
สี่
marble สินะ ฉันก็ไม่ได้ใส่ออฟป้องกันขโมย marble มาด้วย ซื้ออะไรดี ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเรามีแล้ว ป้องกันการขังคุกไปเลย ทอยสิบสองหน้าไป อย่าได้แคร์
Double สิบ
แคร์หน่อยก็ได้ ทำไมไม่สิบสอง แล้วแปนติดจังหวะนี้
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
มันไม่ได้เธอ อีกอย่างหนึ่งอ่ะความสามารถโดนที่ให้มา
มีมอบรางวัล
มันเป็นความสามารถเสริมอ่ะ
ตาฉันแล้ว
มันต้องซื้อก่อน เพราะฉะนั้น ต่อให้ฝั่งตรงข้ามที่ทอยคนแรกสร้างแลนด์มาร์กยังไง
สิบสอง
ฉันบอกเลยว่า โดนเราไม่ผุด
ใช้การ์ดป้องกันไหม
นี่อาศัยเส้นทางเปลวเพลิงช่วยเสริมนะ ไม่อย่างนั้นอ่ะเราโจมตีเขาค่อนข้างที่จะยากเลย
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เปิดโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่ง
มีมอบรางวัล
แล้วรอบนี้เกาะลอยฟ้าขอได้ไหม
ตาฉันแล้ว
อยาก ไม่อยากจะขอเลย คือรอบนี้ฉันจะขอให้เกาะลอยฟ้าไม่แกล้ง แต่แกล้ง
แปด
โอเคทอยหกออกแปด
เสี่ยงดวง
บินเธอยังดี ยังดี ยังมีบุญ ถ้าเราไม่ได้
เสี่ยงดวง
เที่ยวรอบโลกเมื่อกี้ชะตากรรมแย่นะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ขอเสี่ยงละกัน บินมา อุ๊ย น่าจะบินลงพื้นที่พิเศษก่อนพลาดเธอพลาด
เสี่ยงดวง
พลาดจริง ไม่อย่างนั้นมันได้หลายจังหวะกว่านี้ เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก อธิษฐานในใจ ขังกงจากบัตรเชิญคาปิบาร่าก็ได้ อะไรตอนนี้ช่วยน้องซัมเมอร์หน่อย
โปรดเลือกพื้นที่
โอเค เปิดโอลิมปิกเลยเธอให้เขาอะ
มีมอบรางวัล
ลงเส้นทางเปลวเพลิง เชิญได้ไหม เชิญปึ้งขังกงอีก แล้วก็เคลื่อนย้ายลงเส้นทางเปลวเพลิงอีกทีหนึ่ง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกไปเลยตรงนั้น เมืองแพงพอไหมเถอะ
ทีมมอบรางวัล
แต่น่าจะแพงพอแล้วแหละ วี่น้องเปิดคนที่สองจังหวะมันก็ได้อยู่นะ
ยอด
เกมนี้ให้เครดิตอานิสงส์กับเส้นทางเปลวเพลิงเลย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
วาย ตัวแม่แห่งท้องทะเลเมเรียว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราจะสู้อิทธิฤทธิ์แมงกะพรุนได้หรือไม่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ส่องจี้เครื่องราง ก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นไหม มีแต่จี้เครื่องรางแจกทั้งนั้นเลย อุ้ย หมวกอันนี้
Double สิบสอง
เขาก็เติมอยู่นะ อย่าทำเป็นเล่น
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่เราจะสู้เมเรียวได้ไหมเถอะ พื้นที่ของเขาอะทำให้เราเล่นยาก พื้นที่ไม่พอเก็บหิมะอันหนาวเหน็บอีก
Double
เราก็ยิ่งแบบใส่ชุดน้อยชิ้นไง
สองตกพื้นที่พิเศษ
หนาว เราเป็นตัวที่ต้องตกเมืองอะเจอเกล็ดหิมะมันเล่นยาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ต่อให้มีโอลิมปิกทำลายก็เถอะ มันก็ต้องแบบลำบากอยู่ดีอะเพราะว่าถ้าเมืองเรามีเกล็ดหิมะจะไปเปิดโอลิมปิกก็ยาก จะไปสร้างใหม่ แต่ก็ไม่ติด เกมนี้เขามีอะไร ก็น่าจะซื้อกันขังกงเหมือนเดิมอ่ะเธอ เพราะว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเอาจากหมวก สิบสองถอยหลังเลย สิบก็ได้จังหวะนี้ไม่แย่
Double
แล้วรอบต่อไปอ่ะอธิษฐานนะ น้องซัมเมอร์
ตาฉันแล้ว
คือฉันจะอธิษฐานสองอย่าง แต่ทำไมเกาะลอยฟ้ามันชอบแกงเวลาจะอธิษฐานทุกที หนูจะแกงแบบนี้ไม่ได้เกาะลอยฟ้า
เก้า
คือเมื่อกี้อ่ะถ้าเรานะ ได้สิบสองหลังพร้อมเกาะลอยฟ้าฉันบอกเลย เมเรียวขิด แล้วตอนเนี้ยเมเรียวจะทำลายเส้นทางเปลวเพลิงของเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเราจะเจอแมงกะพรุนแล้วนะ อย่าลืมว่า เราไม่มีความสามารถป้องกันการขโมยมาเบิ้ล
ทีมมอบรางวัล
เจอขึ้นมามันสู่ขิดในวันที่ดือพร้อมความสวย ร่มของเราก็ช่วยกันอะไรไม่ได้ กันแดดกันฝนกันได้ แต่การขโมยมาเบิ้ลมันไม่กันเธอ มาแล้ว จังหวะนี้แมงกะพรุนตัวที่หนึ่งพร้อมโจมตี
เจ๋งอะ
เราไม่น่าจะรอดอ่ะมีการ์ดหนึ่งใบ
เมืองถูกยึดไปแล้วแลนด์มาร์ค
กันไม่พอจริงๆ เราต้องเอาความสาวความสวยของเราเข้าสู้
สร้างแลนด์มาร์ค
เมเรียวเหรอ
ทีมมอบรางวัล
จะมาสวยสู้น้องซัมเมอร์ มันไม่ได้เธอ อ้าว แต่เขาวางแมงกะพรุนไกลขนาดนั้น เรารอดละ น่าจะยังเล่นเมเรียวไม่เป็นนะ ดูจากการวางแมงกะพรุนที่ไกลขนาดนั้น ถ้าเขาวางที่จุดสตาร์ทเดินชนทอยอีก
สอง สี่ดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน
ฉันว่า
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันอะไม่รอด และในที่สุดเราก็ได้เคลื่อนย้ายเริ่ม turn สักทีเธอ แมงกะพรุนแล้วไงใครแคร์เดี๋ยวเปิดโอลิมปิกทำลายเลย
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ทำลายพร้อมเก็บหิมะไปด้วย จากที่น้องอ่ะจะได้โจมตีหลายครั้งอ่ะ มันก็ดันมาตีกับนี่แหละ เลือกซื้อความสามารถ เดี๋ยวเส้นทางเปลวเพลิงทำไมไม่ชอบติดพร้อมเกาะลอยฟ้าหนูขอตั้งคำถามหน่อย สิบสอง อ่ะสิบสองไปก่อนเพื่อพื้นที่ที่เยอะแต่การเปิดโอลิมปิกมันจะน้อยลง
สิบสอง
เอาล่ะเปิดโอลิมปิกทำลายเกล็ดหิมะตรงนี้เผื่อได้เคลื่อนย้าย
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าเขาไม่มีเนรเทศ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยจังหวะเนี้ยมันควรจะแบบมีเส้นทางเปลวเพลิงเพื่อที่จะใช้ทำ combo โจมตี ช่วยเสริมอะแต่มันบ่ได้มันบ่มี
สิบสอง
มันติดในจังหวะไหนก็ไม่รู้จังหวะที่เราไม่ต้องการ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกมาเลยเธอ หมวกเขาหมดแล้วเราจะทำการเชิญถ้าเชิญเนี่ยมันจะได้ขังกงเสริมอีกนะ แต่เราไม่มีอันนี้แล้วอะเมืองที่ใช้โจมตีในรายแรก
ตาฉันแล้ว
ติดเส้นทางเปลวเพลิง
สิบเอ็ด
ขโมย marble อย่างต่อเนื่องอย่าให้เขามี marble จ่ายเมืองเรา
ตกพื้นที่พิเศษ
น้องซัมเมอร์นักรีดไถนะคะพูดเลย กลับเมืองก็ได้ ไปสร้าง land ตรงนั้น อย่างน้อยๆเขาติด debuff ละเล่นยากเปิดโอลิมปิกให้แพงแบบช่ำๆ
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รอดน้องเมเรียวบอกเลย กลับไหม ขอไม่กลับละกันเมเรียวอ่ะถ้าเล่นเป็นอ่ะต่อให้ติด debuff กุหลาบ มันก็ยังแก้เกมได้ มันน่ากลัวนะเมเรียวอ่ะอย่าไปประมาท ติด debuff กุหลาบใช่ว่าเราจะรอด
ยอด
อธิษฐานในใจเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ปึ้งเปิดโอลิมปิก
เก้า
วายน้องไม่มี skill ป้องกันขโมย
ยอด
marble น้องทำร้ายตัวเองได้ยังไง
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
รอบนี้ก็จะเป็นน้องโทพาสซัมเมอร์นะน้องโทพาสซัมเมอร์จะมาในชุดว่ายน้ำสีเหลืองสุดน่ารัก ไม่ว่าร่างไหนของน้องร่างตำนานร่างคอร์สก็น่าจะแบบสีเหลืองอ่องต่องเหมือนกันหมดแหละเธอส่วน skill ก็ได้รับการแก้ไขเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเหมือนเดิม skill ที่หนึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะเลือกซื้อหนึ่งในสามความสามารถแต่ว่าความสามารถของน้องเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill ขโมย marble มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขังคุกสุดท้ายก็จะเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันไม่จำกัดครั้งละทั้งสามความสามารถก็จะพ่วงมาด้วยความสามารถโดนเหมือนเดิมนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องโทพาสซัมเมอร์จะมีความสามารถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศสองครั้ง ส่วนความสามารถที่สอง เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง ไม่มีการวาร์ปนะ ทอยหน้าหลังอย่างเดียว และเมื่อเราตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกสร้างแลนด์มาร์คและดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่อง น้องจะไม่มีการขังกรงละ จี้เครื่องรางฉันจะใช้คล้ายๆกับซัมเมอร์เลยนะ แต่จะเปลี่ยนหมวกนิดนึง เปลี่ยนเป็นหมวก discharge คือฉันลืมไปว่ามี buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ถ้าเขาติด debuff discharge พร้อมกุหลาบ น้องอ่ะน่าจะเล่นง่าย ทอยหน้าหลังเอาจริงๆนะ มันไม่เหมาะในยุคนี้เธอ คอร์สก็เหมือนเดิม เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกลบสิ่งติดตั้งการอัญเชิญ น้องโทพาสซัมเมอร์ในชุดสีเหลืองอ่องต่องนี้ จะทำเกมได้ดีแบบน้องซัมเมอร์ไหม น้องโทพาสบอกเลยนะ ซัมเมอร์ร่างแรกอะเขาทำเกมมาดี น้องมีแววเหมือนจะเล่นยากตรงทอยหน้าหลังนี่แหละ อาศัยใบบุญเกาะลอยฟ้าที่ชอบแกง ว้ายเกมนี้มาเจอกับโดยอน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาจริงๆนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฉันน่ะ อยากให้น้องซัมเมอร์กลับมา เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่สวยน่ารักกุ้มกิ่มอ่ะ ไม่ว่าแต่ร่างไหนอีโวตำนานคอร์ส มันน่ารักมันดีหมด มันเป็นตัวละครชุดว่ายน้ำที่ดีที่ตาตึงใจ
สิบสอง
แต่ skill น้องคือมันไม่ไหวจริงๆ
ตกพื้นที่พิเศษ
มันได้ใบบุญการเปิดโอลิมปิกอะมันถึงพอเล่นได้ ส่วน skill ที่เหลือมันไม่รอดเลย มันตีกันอะมันตีกัน แล้วเธอ ร่างไหนมันไม่รอดจริงๆ ร่างไว้ที่แจกฟรี
Double สอง
ก็เป็นการเปิดโอลิมปิกเหมือนกัน แต่เรายังไม่พูดตอนนี้ไปพูดตอนนู้น ยังไม่ถึงคิวน้อง
สาม
เราต้องเลือกซื้ออะไรอ่ะ โดยอนไม่มี skill ขโมย marble ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็มีแล้ว ป้องกันการขังกรงเหมือนเดิมเลย อธิษฐานในใจ สิบสองหลัง สิบสองสักทีเถอะได้ไหม หนูขอ อาสิบก็ได้ไม่แย่ สร้างสามพร้อมแปนไม่แปน
ตาฉันแล้ว
เกาะลอยฟ้าแกงอีก สิบสองไปก็ไม่รอด ถ้าหกจะเบิ้ลไหม ลองเสี่ยงหกดู
Double
อ้าวหกเบิ้ลถือว่ายังพอได้นะ
หก ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างเมืองใกล้ๆ เมืองที่เราสร้างเมื่อกี้ และอธิษฐานในใจพร้อมเกาะลอยฟ้า มันติดทำคอมโบให้สักทีเถอะ
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
หรือไม่เกาะลอยฟ้ากับเส้นทางเปลวเพลิงก็ได้ ทำคอมโบจึ้งๆหน่อย เผื่อได้ขังกงเผื่อได้เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกอีกทีหนึ่งเธอ
ทีมรวมกัน
เราจะ ปิดเกมโดยอนได้ไหม คือถ้าเราปิดไม่ได้จังหวะนี้ ฉันบอกเลยนะ เราจะขิดเพราะโดยอน
ตาฉันแล้ว
และในที่สุดคอมโบที่ใฝ่ฝันมาสักทีเธอ ต้องทอย ต้องทอยสิบแบบไม่เบิ้ลทำให้ได้
สิบ
วิทำได้ อย่า warp อย่า warp ไปเลย นี่แหละ นี่แหละ combo กำลังจะมาเธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายกลับเมือง ถ้าขังกงมันจะดีไง เพราะโดยอนมี skill ป้องกันขโมย marble ขังกงปึ้ง
โปรดเลือกพื้นที่
เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกก็ไม่เลวเปิดโอลิมปิกเลย
พิธีมอบรางวัล
debuff ทุกอย่างสาดไปเลยหนูขอ
สุดยอด
ว้าว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
บอกเลยว่า ตัวช่วยของเราคือเส้นทางเปลวเพลิง ไม่อย่างนั้นการโจมตีจังหวะมันน้อยนะ เอาล่ะ รอบนี้น่าจะได้ซื้อ skill ป้องกันขโมย marble ละเพราะมาเจอกับหมิงหมิง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เกมนี้ได้เปิดคนที่สองบ่อยอยู่นะ เอาจริง เธอมองกี่ครั้งชุดน้องมันก็สวยอะ มันสวยมันน่ารักจริง
Double สิบ
จะมีกี่ตัวละครที่ถือร่มแบบนี้ ไม่มี เนี่ยร่มน้องมันเด่นสะดุดตา
สร้างแลนด์มาร์ค
มันเป๊ะมันปังมันสวยมันเลิศ มาแกง skill น้องได้ไง ถามหน่อย ร่างแรกแกงฉ่ำแล้ว ร่างสองแก้มาก็ไม่รอดอยู่ดี
สิบเอ็ด
และเราจะสู้เส้นทางเปลวเพลิงของแท้ได้ไหมที่เปอร์เซ็นต์เยอะ
หนึ่งดวง
เรามีโอกาสเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และจำกัดด้วย คือเปิดเกมมาขอ สิบสอง หลังพร้อมเส้นทางเปลวเพลิงเลยได้ไหมล่ะ ว้าย หนูทำได้ น้องซัมเมอร์
Double สิบสอง
ไม่มี เธอเขาไม่มี เนรเทศด้วย จังหวะนี้เกมเป็นของเราละ
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ skill ป้องกันขโมย marble มันตาตึงใจเหลือเกิน ติด ติดอีก สร้างสามติดอีกไหม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหอ่ะขอสิบสอง สิบก็ได้
Double สิบ
warp เลย พื้นที่พิเศษแล้วกลับเมือง
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โห คุณพระน้ำตาดองไหล สามครั้งติด เป็นเวอร์ชั่นตำนานเหรอ ฉันก็มี ฉันก็เล่น แต่ทำไมไม่ติดดีแบบเขาเลย ขังกงเอายังได้
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เปิดโอลิมปิกให้เขาเหยียบเลย
พิธีมอบรางวัล
อย่าได้แคร์ ตัวแม่จะแคร์เพื่อเราต้องการขโมย marble เอาให้จนที่สุดเท่าที่จะจำได้ จำได้คืออะไรแล้ว เท่าที่จะทำได้
ตาฉันแล้ว
และรอบนี้ วิเสียดายอ่ะ มันไม่มีเส้นทางเปลวเพลิงละ แต่ก็อย่าได้แคร์ทอยสิบเอ็ดไป
เก้า
เก้าก็ได้ ขอ warp เลย เพราะเขาไม่มีในประเทศ
ตกพื้นที่พิเศษ
คือฉันไม่อยากเสี่ยงสร้าง land อะ เสียงขังกงดีกว่า
โปรดเลือกพื้นที่
เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกก็เลิศเหมือนกัน
มอบรางวัล
น่าจะไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไหม
ยอด
คืออย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าได้ขังกง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ได้เชิญเขาขิดแน่ๆ เราก็เดินทางมาถึงเวอร์ชั่นสุดท้ายแล้วเธอ White Summer White Summer ถ้าฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นการ์ดแจกฟรีนะ แล้วน้องก็มี costume ด้วย costume ของน้องก็จะเป็นหัวใจเต้นตึกตัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องโอมที่เป็นเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยน่าจะไม่ได้ซื้อคอร์สร่างนี้ เอาจริงๆนะ น้องซัมเมอร์มันสวยทุกร่างจริงๆอย่างที่บอก หรือเธอจะเถียงฉันว่ามันไม่สวย ถ้าเธอเถียง เธอเถียงมาเลย แต่ฉันไม่ยอมรับความเห็นต่างนะ เพราะฉันมองว่าน้องมันสวยจริงๆอ่ะ ความสามารถของน้องซัมเมอร์ร่างนี้ร่างไหว มันก็ที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงนะ แต่มันก็ลำบากอยู่ดี skill ที่หนึ่งเป็นคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลัง turn ที่สองเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมีอีกเนี่ย ความสามารถเนี้ยถ้าไม่มีความสามารถนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นความสามารถอื่น ฉันมองว่าน้องไวท์ซัมเมอร์มันยังพอที่จะเอามาเล่นตอนนี้ได้นะ เมื่อทอยเต่าก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง เมื่อทอยเต่าผ่านฝั่งตรงข้ามก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามให้เป็นหุ่นกระบอก ส่วน skill ที่สอง เมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย ห้า เท่าของค่าก่อสร้างและทำการอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์ค เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกสร้างแลนด์มาร์คและดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่อง มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลาย orb ป้องกันด้วย มาเลยป้องกันยี่สิบเก้า เดี๋ยวจะสลายให้ดู อย่างที่บอกอะถ้าเปลี่ยนจากทอยหน้าหลัง เป็นป้องกันขโมยมาเบิ้ล หรือใจดีให้บัตรเชิญมา ให้ dimension มา ให้อะไรมาก็ได้ที่มันเสริมน้องอะน้องก็น่าจะมาเล่นในยุคนี้ได้ ถึงมันจะไม่ได้เก่งหวือหวา แต่ด้วยความที่เป็นการเปิดโอลิมปิก มันก็พอถูๆไถๆ การป้องกันก็มีจี้เสริมมาค่อนข้างเยอะ โลซูเปอร์ก็มีจี้เยอะละ มันพอจัดเซตจี้ combo ให้เอามาเล่นแก้ขัดแก้เบื่อได้อ่ะ พาน้องมาเดินโชว์ความสวยของชุดว่ายน้ำ ร่มของน้องมันเด่นมันตาตึงใจจริงๆ จี้เครื่องรางก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ที่ยังคงเดิมก็จะมีบัตรเชิญคาปิปาร่าต้องสาบ เกาะลอยฟ้าในประเทศอันนี้ หวังพึ่งเส้นทางเปลวเพลิงช่วยต่อ combo มีบอร์ดโล่ซูเปอร์แล้วก็หลุมดำ dimension ฉันจะไม่เล่นแผนที่ใหม่แล้วนะ อยากจะใช้ combo เหาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องไวท์ซัมเมอร์จะเปรี้ยวจะสวยจะตาตึงใจพวกเธอได้ไหม โอ้โห ดีนะที่เราพกหลุมดำมา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาเจอกับพี่ผา
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
พี่ผาร่างนี้เอาทอยคนแรกอีกไม่มีป้องกันนักอัญเชิญ
ทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่ arena
แต่ไม่เป็นไรเรากันเขาไม่ได้อยู่ละ ฉันไม่มีหมวกนะเธอ แต่มีการป้องกันอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง หวังพึ่งแค่ตรงนี้แหละ แล้วก็หวังพึ่งอีกอย่างหนึ่ง แต่มันเป็นพี่พานะสิ เส้นทางเปลวเพลิงของเรามัน
สร้างแลนด์มาร์คกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลทีมมอบรางวัล
ลำบากอะ ลำบากลำบนจริง แล้วก็หวังอีกทีหนึ่งพี่เขาจะไม่มีออฟสลับหลุมใช่ไหม ขอดูก่อนเธอ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอาย้ายก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยดู ไม่ดูก็ได้ วางไปเลยถ้าสลับก็ให้รู้ว่าพี่เขามี
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลทีมอบรางวัล
แต่เราต้องมีนะ มีโล่สองชั้น
ตาฉันแล้ว
เพื่อกันพี่พาอัญเชิญ อย่างน้อยๆก็กันได้หนึ่งครั้งอ่ะ
สิบสอง
ส่วนเรื่องยกเว้นค่าผ่านทาง ถ้าเป็นเมืองล็อกมันแอบยากนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ยากจริงเพราะว่าพี่พระเขามีห้ามยกเว้น เสี่ยงดวงปะล่ะเรามันสายเสี่ยงอยู่แล้วเคลื่อนย้ายให้เนรเทศเขาหมดไปเลย ครั้งถัดไปจะได้ง่ายๆ แต่หนูอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบทีมมอบรางวัล
หนูต้องมีโล่นะถ้าหนูไม่มีโล่หนูไม่รอดนะน้องไวซัมเมอร์ ห่อห่อไปจะเจอเนรเทศไหม แต่ก็อย่าได้แคร์ตัวแม่จะแคร์เพื่อห่อไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อเนรเทศ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธี
เราใช้ทำลายไปหมดละ
ทีมมอบรางวัล
ที่เหลือคือการยิงระเบิดนี่แหละแมวน้ำสุขสันต์
ตาฉันแล้ว
ทอยอะไรถึงจะรอด แต่แผนที่นี้พี่พระสามารถวางผีเสื้อได้สี่มุมเมือง สามห้าได้หมด
สาม
ยังไงก็มันรอดยากอะ่ะ พี่พระทอยสิบสองไดเมนชั่นติด วางผีเสื้อไว้โอลิมปิกเหาะมาฉันเอ้า แต่พี่พระ
สอง
พี่พระซื้อโน้ตสองเหรอ กะจะแบบ ใต้สีเหรอ
สอง
ฉันไม่มีขังฟองอ่ะ พี่พระกะใต้สีฉันแน่ๆ ไดเมนชั่นพี่เขาก็มี
เก้า
แต่ผีเสื้อพี่เขาไม่แกง
ไม่นะ
มันไม่รอดแล้วเธอ
ตาฉันแล้ว
วัดดวงวัดใจวัดเอ่ยวัดโบสถ์ ขอได้ไหม skill ห้ามยกเว้นของพี่พระอย่าแสดงผล สิบสองหน้าไปอย่าได้แคร์เพราะพี่พระวางผีเสื้อดักเรา
สิบสอง ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยเนี่ย
ไม่รอดเกมแรกน้องสวยก็ขิดไปเลย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
วายตัวแม่ตัวมัมไนกี้ แล้วด่านนี้น้องยังได้นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ถ้าได้เปิดคนที่สอง
ทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่ arena
เกมนี้เป็นของไนกี้อีก ไว้ซัมเมอร์ดูจะแพ้สามตาติดไม่ได้นะ คือถ้าน้องเปลี่ยนจากทอยหน้าหลังเป็นอะไรก็ได้ที่เหมาะสม
สิบสอง
แล้วก็เปลี่ยนจากสาบทอยผ่าน
ฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เป็นหุ่นกระบอก น้องก็น่าจะเล่นง่ายอ่ะเธอ เพราะว่าอะไร หุ่นกระบอกมันเหมาะกับยุคกับสมัยในยุคนี้มากกว่า
สร้างแลนด์มาร์คกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ส่วนคอร์สของน้อง สายเติมบางคนเขาก็ไม่เติมไง
ทีมอบรางวัล
สายฟรีไม่เติมอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นอกจากจะเป็นสายสะสมที่ต้องมีครบทุกอย่างอ่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เขาถึงจะเติม ถ้าเปลี่ยนมันก็น่าจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจริงๆแหละ
สร้างแลนด์มาร์คเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
แต่ตอนนี้น้องก็ใช้ชีวิตได้ง่ายนะ ขอดูก่อนมีกันวิกไหม
ตาฉันแล้ว
ถ้าไม่มีกันวิก ฉันจะครองพื้นที่ลายสองเพื่อให้ไนกี้เล่นยาก เราจะได้รอด ไม่มี วิแต่เราดันมาเล่นแผนที่อารีนาอีกอะ
สอง
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ มันสร้างเมืองแพง drop ได้ไหม
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คที่มอบรางวัล
วิมีโดน แต่หลังเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกมันพอได้อยู่
ทีมมอบรางวัล
ขอ drop ขอ drop ก่อน ได้ไหมล่ะ
ฟังก์ชันพิเศษ
ได้ไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
คือฉันกลัวไปลงแล้ว marble ไม่พอไง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลมอบรางวัล
แล้ว drop จะไม่คิดจะช่วยชีวิตสักนิดนึงเลยเหรอ โอเคได้เธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีโอกาสรอดละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เธอ ฉันก็ต้องแก้เกมเธอไง ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เธอปาดาบสะบัดเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
แล้วคนที่คิด มันจะเป็นฉัน เธอไม่ต้องห่วง
ตาฉันแล้ว
หูเส้นทางเปลวเพลิงเหรอ อย่างน้อยๆก็ขอทอย อะ สักตรงนี้ละกัน
เก้า
ข้างหน้า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วก็กลับมายืนสาวยืนสวยอยู่ตรงนี้ วางหลุมดำไว้ แลนด์มาร์คเขา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลทีมมอบรางวัล
โอเครอดแล้วแหละน่าจะรอดละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะนะ หนูไม่ต้องถอนหายใจ ไนกี้
สร้างแลนด์มาร์ค
มันคือการเอาตัวรอดของน้องซัมเมอร์จริงๆ ถ้าไม่ทำแบบนี้ มันไม่รอด เธอ combo แบบต่อเนื่อง น่าจะเสียโล่ไปหนึ่งชั้น แล้วเสียอีกชั้นหนึ่งจากการปาดาบ แล้วเขาก็เอ้าไม่มีโล่แต่ทอยเบิลได้
ดับเบิล สิบสอง
น่าจะต้องเจออ่ะหนึ่งครั้งแต่มีออฟป้องกันขโมยบาร์เบิลไหมไม่รู้ลืม น่าจะไม่มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีแบบนี้ วุ้ยขังกง เราไม่มีการป้องกันไง ถ้าเธอไม่มีดีบัฟกุหลาบก็ยังรอดอยู่
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค
วายแย่แล้ว ถ้าเจอเชิญครั้งถัดไป หรือเจอขังกงอีก เราไม่รอด ไนกี้จะทำยังไง ปาดาบเหรอ ปาดาบก็ไม่รอดเธอ การป้องกันเราไม่พอ แต่ถ้าถ้ามีหมวกนะ มันพอได้ พอรอด รอดเลยแหละ แต่เราไม่มีไง โอ้ไม่รอด ต่อให้แก้เกมยังไงก็ไม่รอด
ไม่นะ
มันผิดที่เราเองแหละที่มั่นอกมั่นใจไม่ใส่หมวกมา
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เป็นมั่นหน้าก็ได้นะ อี พี นี้ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับตัวละครชุดว่ายน้ำรวมเวอร์ชั่นน้องซัมเมอร์ เกมสุดท้ายน้องไว้อะถ้าเรามีหมวกนะ ฉันว่ามันรอด มันรอดเลยแหละ เพราะเราก็แก้เกมไนกี้มาขนาดนี้ละ ถ้ามีหมวกก็จะมีการป้องกันถึงสามครั้งเลย แต่ไม่มี แต่ไม่เป็นไรเธอ น้องทำเต็มที่ที่สุดละ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ